เป็นเวอร์ชันแดนซ์นะจ๊ะ เยี่ยมมาก
นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงอีกนิดให้ซึมซับอีกไม่เท่าไหร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินเพียงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากหลีกเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป คำว่าห่างไกลนั้นเลวร้ายไปแค่ท้าทาย ว่าเรามันคงแค่ไหน เธอฉันไม่แพ้และเธอไม่หวั่นระยะทาง ระหว่างเราคงไม่เชื่อจางไป เพียงบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากหลีกเวลาไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก็จะไม่ได้พูดแล้วและจะมีกันอีกครั้งโบกมือลาแล้วก็สิคำว่ารักกันค่อยๆเก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป โอบกอ ทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยินดีที่มีเพื่อเราคิดถึงกันเสมอเพื่อรอกลับมาพบเธอที่ถูกว่ารักหนึ่งคำ ขอให้จดจำตลอดไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะถูกใจกันหรือเปล่าจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
นะคะวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ริทนะคะให้เกียรติมานะคะในงานของ AMADO นะคะก็ขอขอบคุณด้วย เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะคุณเจตนาค่ะ ขึ้นร่วมให้เกียรติถ่ายรูปแล้วก็มอบช่อดอกไม้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณเชนด้วยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ
และคุณเจมส์นะคะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ มาเลย อ่านะใครมีกล้องอยากเก็บภาพที่ระลึกแบบนี้ถ่ายได้เลยนะคะ หล่อมากๆ เดี๋ยวให้ลิฟต์กล่าวขอบคุณนะคะสำหรับพี่เชนดีกว่านะคะ
ก็ วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับพี่เชนแล้วก็ทาง AMADO นะฮะที่ อะไรฮะ ดูสิพี่เชนมาแป๊บเดียว ฮะ ดีดีนะฮะ อ่ะขอเชิญพี่เชนพูดเลยดีกว่าฮะฮะ
อ่าอ่าอ่า ได้เลยครับ <laughs> โอเคก็จริงๆแล้วงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่ครั้งแรกของผมนะฮะศิลปินที่เป็นต้นแบบนะครับแล้วก็เป็นคนแรกที่ผมนึกถึงก็คือริทนะฮะ แล้วก็ อันนี้สารภาพสารภาพจากใจนะฮะเวลาผมโหวตเดอะสตาร์เนี่ยผมจะโหวตแต่ผู้หญิงนะฮะแต่ริทเป็นผู้ชายคนเดียวที่ผมโหวต โอ้วันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากนะโอเคฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะนั้นขอให้ลิฟต์ฝากผลงานก่อนจะจากกันไปดีกว่าเนาะ
ชอบชอบนะคำถามฝากผลงานเนี่ย ผลงานตอนนี้ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ปิดเทอมปิดเทอมครับปิดเทอมก็เลยมาพบปะแฟนๆเฉยๆนะฮะ
อ่า
แต่เดี๋ยวจะมีเป็นซีรีส์ให้ได้ชมกันนะฮะทางช่องวันนะฮะก็ รอติดตามดูนะครับว่าจะเป็นอะไรฮะใช่ครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับลิฟต์เดอะสตาร์ค่ะ
ขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ เอาละค่ะและสำหรับ